สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มวยมาอีกแล้วนะคะ มีเรื่องน่ารักน่ารักที่ให้ข้อคิดสาระนะคะ ก็ณที่ป่าแห่งหนึ่งนะคะ มีกบฝูงหนึ่งนะคะ ไปท่องเที่ยวกัน ในระหว่างที่ท่องเที่ยวเนี่ยหัวหน้าฝูงกบเนี่ยนะคะ ก็เตือนบอกว่าต้องระมัดระวังนะ ให้เดินในเส้นทางไม่งั้นจะมีอันตราย ก็พากันท่องเที่ยวไปนะคะ ในในฝูงกบนั้นนะก็จะมีกบหนุ่มคึกคะนองอยู่ตัวหนึ่งนะคะกบชอบออกนอกเส้นทางแล้วกระโดดย่องย่อยย่องย่อยไปตรงนู้นตรงนี้ชอบดูตรงนั้นตรงนี้ดู ต้นไม้ดูอะไรสารพัดนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องจนได้นะคะ เกิดเรื่องก็คือหนุ่มกบหนุ่มคึกคะนองตัวนี้กระโดดลงไปตกลงไปในบ่อซีเมนต์นะคะ ซึ่งลึกมาก พอตกลงไปทีนั้นแหละโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยอย่างเงี้ยทีนี้กบก็พากันกรูเข้ามาดูที่ปากบ่อพอเห็นปากบ่อแล้วทีนี้หัวหน้าฝูงกบก็บอกว่าเราบอกเจ้าแล้วเจ้าไม่เชื่อฟังเห็นไหมบอกบ่อเนี่ยลึกมากเจ้าอยู่ที่นี่แหละเจ้าก็ต้องนอนตายอยู่ที่นี่แหละเราไม่สามารถช่วยได้นะทีนี้กบหนุ่มที่ ที่คึกคะนองตกลงไปในบ่อได้ยินหัวหน้าฝูงกบพูดอย่างนั้นก็ปุ๊บ รวบรวมพละกำลังกระโดดขึ้นมานะคะกระโดดขึ้นมาแต่ปรากฏว่ากระโดดขึ้นไม่ได้ก็ตกลงไปอีกนะคะเพราะปากบ่อมันสูงมากทีนี้กบบรรดาเพื่อนกบที่อยู่รอบปากบ่อก็บอกเจ้าไม่ต้องมาหรอกเจ้าไม่ต้องมาหรอกอย่ากระโดดเลยเหนื่อยเปล่าๆไม่มีทางหรอกเอ่อเจ้าตายแน่ๆเขาก็พูดอย่างนี้อีกตัวหนึ่งก็บอกไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องกระโดดหรอกเหนื่อยเปล่าๆตายแน่ๆก็พูดอย่างเงี้ยทุกตัวเลยแต่กบหนุ่มคึกคะนองได้ยินเสียงกบเพื่อนๆนะพูดอย่างนั้นปุ๊บก็รวบรวมกำลังอีกอีกนะคะพยายามกระโดดกระโดดรวบรวมกระโดดกระโดดสุดชีวิตเลยนะคะปรากฏว่า กระโดดขึ้นพี่น้องเห็นไหมคะพอกระโดดขึ้นปุ๊บเขาก็แบบว่ากิ้งลุ้นๆเพื่อพวกบรรดาเพื่อนก็บอกตกใจนะคะตกใจแล้วก็บอกเฮ้ยทำไมเจ้าเก่งขนาดนี้ขนาดพวกเราตะโกนแช่งเจ้าแล้วทำไมเจ้ายังพยายามอีกยังกระโดดได้อีกนะกบหนุ่มคึกคะนองตัวนั้นว่าไงฮะว่าอะไรนะ ฮะท่านว่าอะไรนะพูดใหม่สิพูดดังๆว่างั้น ทีนี้แต่ว่าท่านจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ขอบใจพวกท่านนะที่มาเชียร์เราที่ตั้งใจเชียร์เรา เรื่องนี้เป็นยังไงคะชื่อเรื่องกบหูหนวกพี่มวยไม่ได้บอกแต่แรกข้อคิดสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าบางครั้งถ้าเราไม่รู้จักฟังเสียงอะไรรอบข้างนะคะเราทำเป็นหูไม่ได้ยินเราไม่ฟังนะคะก็จะทำให้เราทำอะไรสำเร็จได้ทำธุรกิจออนไลน์อย่าทำเลยไม่ดีหรอกแต่